อย่างเวลาไปงานแต่งเนี้ยหลายคนจะมาโฟกัสที่พี่แอนกับเรื่องการใส่ซอง
ก็แซวไงคืออยากได้ซอง
เป็นยังไงบ้างมันกดดันไหมกับการที่แบบหลายคนคาดหวังซองใส
มันก็กดดันนะอะไรเงี้ยเราก็อย่าล้อเล่นเยอะสิใจไม่ดีอะไรเงี้ย
เพราะมีอีกหลายคู่ที่ยังไม่ได้
ใช่แต่งกันแหลกลานเลยแล้วแอนไม่มีสิทธิ์ได้ซองคืนด้วยนะ
อ้าว
เพราะแอนไม่ได้แต่งไง
อ่า อ่า
เออ
นึกออกป่ะอย่างเจมส์เขาไปงานแต่งคิมคิมก็ต้องใส่ซองให้เขาคิมเขาไปงานแต่งเจมส์เขาก็แลกเปลี่ยนกันแต่เนี่ย
เออ การแลกเปลี่ยน
มีแต่จ่ายกับจ่าย
เออ
ไม่ได้ได้กับเขาเลยนะคะ
อ่า
ไม่สามารถใส่ใครน้อยกว่าใครได้ด้วยไหมคะ
แล้วแต
อ่า
เออ่
การเดินทางใช้ชีวิตร่วมกันมา
เออ
อะไรอย่างนี้ดีกว่ามันก็ไม่เท่ากันหรอก
เออ
มันก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะ
เพราะว่าสองคนก็ไปแล้วก็คือหมากกับเจมส์จิเนี่ยคือใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโดนทวงถามชุดใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
อ่า ตอนนี้ก็เลยมากดดันที่ณเดชน์กับญาญ่า
โอ้ยอันนี้ไม่กล้าให้เขาเลยนะ
ไม่เอาประกาศเลย
เพราะเขารวยมากเขาอาจจะไม่ต้องให้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
อาจจะซื้อผ้าเช็ดตัวให้พอแล้ว
เอาเหรอ
แอนทำไมแต่ซื้อบ้านเช็ดตัวให้
ซื้อผ้าเช็ดตัวแบบสีคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรับขวัญพอแล้วเพราะว่าเงินเขาว้าวมหาศาลแล้วอาจจะไม่ต้องการเงินจากแอนแต่
รับขวัญอย่างนี้เหรอ
อ่า
จริงๆของขวัญไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะคะคือเป็นของอะไรก็ได้ที่เป็นการเข้าบ้านใหม่ของบ่าวสาวเป็นของมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้สักต้นที่เป็นมงคลก็ได้แต่ทุกคนจะไปโฟกัสเรื่องตังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่
มงคล
อ่า
จริงๆตังมันก็ดีสุดเพราะว่าเขาก็จะได้รู้เขาอยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มูลค่า
พี่แอนคิดว่าเขาคิดตรงกับพี่แอนไหมแบบเนี้ย
นะ
เขาคิดตรงกับพี่แอนไหม
คำถามชี้นำคำถามชี้นำ
เขาเปิดซองพี่เขาอาจจะแอบด่าในใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่แอนอีกเรื่อง
ไม่เคยถาม